โอ้ ตัวนี้เราสำคัญเนาะ เอาทิ่มบ่ได้เนาะ
ทิ่มบ่ได้นะ
ทิ่มเราบ่กินเลยเนาะตัวนี้
ทิ่มกินเลย
ทิ่มบ่กินเลย โอ้ ทีเด็ดมันอยู่นี่เนาะ โอ้ สูตรนี้สิคักก็ว่าแล้วนะ มันจะเข้าซีนมันเนาะ
อันนี้ใส่หม้อแกงมาหน่อย
เด้
ต้ม
โอ้ นี่ครับ แซ่บเพียเลย โอ
บักนั้น้
ของดี
เปิดแก๊สดู
ของดี
มันมีอะไร
เออ
ไม่ใช่
เด้อ
ครับปักสั้นแบบนี้ มีแนวได้
ฟังบ่ถึงเลย อ้าว
เฮ้ยบ่ส่งหูตัว
รับเท่านั้นถึงอยู่วะ
บ่ 200,000 ไง
เขยลาวสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าอยู่ที่บ้านโพนเจริญนะครับ เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้สปปลาวล่มครับ ลมหนาว แต่ว่าอากาศกะ ยังบ่หนาวปานใดนะครับ อุณหภูมิประมาณ 23 องศา 22 องศานะครับ กลางคืนก็ 20 องศา 19 องศานะครับ บรรยากาศเช้านี้หลังจากที่พ่อเฒ่านะครับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า เดินทางไป เยี่ยม ไปเที่ยวบ้านเขยลาว ครั้งแรกนะครับสำหรับพ่อเฒ่า ไปเที่ยวบ้านเขยลาวไปเที่ยวโคกหนองนาครั้งแรก ก็ได้มาส่งเพิ่น ตอนนี้มาส่งเพิ่นแล้วครับ ฮอดบ้านฮอดซองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขยลาวมาส่งเพิ่นเพราะว่ามีเครื่องมีของหลายก็ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนขามมาให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะครับ ขามมาส่งพ่อเฒ่าแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ เพราะว่า ขามมาฮอดแล้วก็มานอนคืนนึงนะครับมื้อนี้ก็จะเดินทางกลับนะครับ สบายดีไหม เป็นนั่นเลยไปเที่ยวประเทศไทย ฟ้าวมาโพดเนาะ ย่างลำตัวควายเนาะ
ไปเที่ยวก็คักอยู่
คือฟ้าวมาแล้วสัตว์เขามาอยู่ระดับมือ
ยากนำงัวนำควายนั่นล่ะ
<laughs> ยังไม่ได้พาไปใส่เลยพาไปเที่ยวแต่ เซ็นทรัลยังไม่ได้ไปหลายม่องเลย ย่างน้ำควาย เอา มีเวลาหลายๆยังสิพาไปเล่นหลายม่องเด้อ สบายดีพ่อ
สบายดี
โอ้ไปกินชาบูมาบ่คักเนาะพ่อเนาะ สู้อาหารบ้านเฮาบ่ได้แม่นบ่
เออ
<laughs> นะครับ หลังจากที่ผมพาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไป กินชาบู อยู่เซ็นทรัลอุดร มาส่งพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็จัดเมนูเด็ดให้เขยลาวเลยครับ กำลัง เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ ครับเป็นเมนูอาหารพื้นบ้าน แซ่บๆส่วนนี้บ่ได้พอวะ พ่อก็เลยลูกเขยพาไปกินชาบูพ่อเฒ่าก็เลยไปหาแนวแซ่บๆมาปั่นลูกเขยกินกันครับ มาไวโพดเนาะพ่อเนาะ บ่ได้พาไปเที่ยวหลายหม่องเลยนะครับ
ผมให้เอาสั่ง
เออ ให้
พ่อเฒ่ายากนำควายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลุงทอง ลุงทองเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปเวียงทองนะครับ บ่มีผู้ใดอยู่เฮือน ก็เลยต้องมาเฝ้าบ้านพร้อม แล้วก็มาเบิ่งควายพร้อม ยากเวียกหลายแนวครับ ไปบ่กี่มื้อ แล้วก็จริงๆ อยากพาเพิ่นไปเที่ยวหลายหม่องอยู่ คำชะโนดก็บ่ไกลนะครับ ก็ยังบ่ได้พาไปแล้ว ด้วยเวลานะครับ สำคัญคือเวลามันบ่มี ก็เอาไว้เทื่อหน้า ไปพุ้นเลยพ่อเฮาบัดนี้ หาเวลาไป ไปเล่นกรุงเทพเลยเฮา ไปเที่ยวทะเลเลยบัดนี้ เก็บเงินจักหน่อยก่อน กับมีเวลาหลายๆ ก่อน เวลามันบ่หลายเนาะเมื่อกี้เนี่ย พ่อเฒ่ากำลังสิลาบเมนูเด็ดปันกินแซ่บๆ ครับ ปันเขยลาวกิน
เป็นอันใดอยู่อันแอลที่ไข้หรือว่าบัดนี้
ไข้แล้วบ่ พอดีลูกกับนอนโรงพยาบาลนะครับ ตอนไปอุดรกลับมาก็เลยช่วงนั้นพี่น้องว่า โอ้ คือบ่ลงคลิปห่างกันเนี่ย พอดี จริงๆ ผมยากหลายแนวมากนะครับ ช่วงนั้นก็ลูกบ่สบายก็แอดมิดโรงพยาบาลนะครับ ดูแลลูก เป็นไข้หวัด เพิ่นหายใจบ่ออกนะครับ เพิ่นเอาเสมหะออกบ่ได้ เอาเสมหะออกบ่ได้ก็เลย
ออกแมวนั่นซะ
แมว
ตายดิ
แล้วเกี่ยวเหล้ามาดู นี่
บอกยาป่ะพ่อ
บอกยา
บอกยาเนาะ โอ้
ตีนนึงไปใส่ละ
ตีนว่านี่เลย
เออ โอเค เดี๋ยวซีมาเลยนะ มันเข้าบ้านทั้งเลยนะ
อยู่แล้ว
ก็ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วครับ น้องแอลที เพิ่นเอาเสมหะออกบ่เป็น คือจังผู้ใหญ่ ก็เลยได้ไปพ่นยา
ขามป้อมซะ
โอ้ ทีเด็ด บองยา อันนี้เรามีสมุนไพรอีกอย่างแน่นี่พ่อ หมดคู่แนวเลย ตัวใดเนี่ยพ่อ สมุนไพร
บ่ บ่
ว่า บ่ฮู้เนาะ
มา
เคยขามป้อม
กินแล้วเป็นอะไร ฟิตอยู่บ่เนี่ยพ่อ แข็งแรงอยู่เนาะ
ฟิต ฟิต ฟิต
ฟิตเลยเนาะ ปึงปังเลยเนาะ ปึงปังเลยเนาะ โอ้ ใส่ตัวนี้เลยว่ะพ่อ
แม่น
โอ้ โอ้ อันนี้คืออย่างมันพ่อ หำมันเนาะ
หำ หำ หำบ้าง หำบาง
เอา ตามนั่นแหละครับพี่น้องครับ
มึงคือบอลปาด ปาดออก
มันจะกุมโดน
<laughs> ทีเด็ด
โอ้ยเป็นซิเอ้า
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดียามเช้า
ไอ้ไส้ไปเลาะเมืองลาวมา
หากระตื่น
ก็เลย สิกลับไทยพร้อมกันนะครับพอดีผมกับมา ส่งพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าไปเที่ยวหาอยู่โคงหน้าไง ยังไม่ได้ไปเที่ยวหลายหม่องนะเพราะว่าพ่อเฒ่าก็ยากหลายแนวเอาไว้เวลาลงตัว นะครับเวลาว่างๆได้สิโอ้เราก็เก็บเงินจังหน่อยสิพาพ่อเฒ่าไปเที่ยวทะเลครับพี่น้องคอมเมนต์แล้วบอกหลายท่านบอกว่า พาไปเที่ยวพุ่นเลยทะเลไปเที่ยวกรุงเทพเด้อเบื้องเมืองหลวงแล้วเบื้องหลายหม่องหลายบอนจริงๆอยากพาไป
โอ้โทรศัพท์นี่เนาะ
หลายๆหม่องนะครับอยากพาพ่อเฒ่าอยากพาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปหลายหม่อง
แม่น
แต่ว่ามันเวลาพ่อเฒ่าก็ยากน้ำงัวน้ำควายแล้วก็ บ่มีผู้เฝ้าบ้านจังซี่นะครับลุงทองก็ไปธุระบ่มีคนอยู่ ไปเวียกเป็นเมืองเวียงทอง น้องปิ้นบ่ได้มานะครับเพราะว่าขามมาแค่ ฮอดเฮาฮอดตอนแรกเนาะ
พอตอนแรก
พอดีผู้ไทยดำเพิ่นก็ สัญจรมาก็เลยนอนอยู่นี่นอนอยู่สปป.ลาวคืนนึงแล้วมื้ออื่นมื้อนี้แหละครับมื้อนี้กลับเลย ก็คือมาแป๊บเดียวมาส่ง
ยังนั่งรถสองแถวซื่อแหละ
ผู้เฒ่ามาส่งผู้เฒ่าครับ เดี๋ยวจังวันหยุดยาววันหยุดยาวรู้สึกว่าเดือนหน้า กับเดือนนี้มีวันหยุดหลายมื้อเขาก็ขามมาครับจริงๆแล้ว
โอ้
ขามไปขามมาซ้ำปกติเพราะว่าบ่ไกลกันนะครับว่าไปว่ามากันสิเห็นโพอยู่พุ่นแล้วก็โพอยู่พี่ธรรมดาแต่ผู้ให้ดำนี่วาบของแท้
วับ
เดี๋ยวสอดผู้หลวงพ่อบางว่าไปสอด สอนในเขตล่ะอันนี้มาสอดปากกระดิ่งน่ะสอดบริคำไส้ล่ะ
ยักหนังรถสองแถวเมื่อกับนิพนธ์
อ๋อสองแถวนะ
มือนี้นิพนธ์มันทำไมในตำนานเพื่อนน่ะ
อยากได้เมียป่ะ
ว้าย
อยากจะมาเป็นอยากมาอยู่เขยลาวมาเป็นแก๊งเขยลาวป่ะนั่งสองแถว
โอ้เคยเล่า เคยเล่าแอดเวนเจอร์
นั่งสองแถวตำนานเพื่อพ่อผู้สาวที่นั่นเลย
เออ อยากนั่งรถสองแถวในตำนานกับนิพนธ์เดี๋ยวเฮาสินั่งสองแถวกับนิพนธ์เดี๋ยวทางเบิ่งคลิปนิพนธ์นะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับครับไหนนั่งสองแถวกลับน้ำกัน
เดี๋ยวน่าจะหารถคันที่โตเจอน้องปิ่น
แล้วกินข้าว ครับ
สิเจออยู่บ่
ไม่บ่รู้คือกันเลย
รถคันนั้น
<laughs> ก็เอาไว้มีเวลาหลายๆมื้อก็นี่นะครับจังสีให้พาผู้เฒ่าพาพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ ไปเบิ่งทะเลเลย
โอ้
นั่งยนต์เลย
โห
เนาะเครื่องบินครั้งแรกเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยก็คือหนึ่งเวลาสองก็คือเงิน
อืม
<laughs> เนาะ
โอ้ได้อยู่
เคยเล่าไอ้เคยเล่าเก็บเงินจังหน่อยกัน
ไป
สิพาพ่อเฒ่าไป
ภูเก็ตเลยภูเก็ต
เที่ยวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไป แล้วก็ไปเจอดองเพิ่น นี่ละเดี๋ยวสิกลับมารอบนี้วันหยุดลูกสาวหยุดหลายมื้อปิดโรงเรียนนี่เดี๋ยวสิไปพ่อเฒ่าว่าเดี๋ยวสิพาไปนอน ใส่กับหนูหวายบัดนี้ เพราะว่าแล้วเขาแล้วหน้าเด้อครับ แล้วก็ต้อง
คัก
ย่ำหากินนะบัดนี้ มื้อนี้กินแนวแซ่บๆนะครับพ่อเฒ่าจัดไว้ให้เขยลาวกับผู้ไทยดำ
ดูยาก
ลูกเขยพาไปกินชาบูพ่อเฒ่าว่าโอ้นี่คักกว่าว่า ชาบูก็ถือว่าเป็นประสบการณ์จริงๆอยากพาผู้เฒ่าไปเปิดหูเปิดตานะครับ แต่ว่าก็เสียดายที่เวลาน้อยเดียวบ่ได้พาเพิ่นไปหลายหม่องเลย อ่ะมื้อนี้แซ่บๆซะก่อน โอ้ตัวนี้เราสำคัญเนาะเอาทิมบ่ได้เนาะ
ทิ่มบ่ได้ละ
ทิมเราบ่กินเลยเนาะตัวนี้
ทิ่มกินเลย
<laughs> ทิมบ่กินเลยโอ้ทีเด็ดมันอยู่นี่เนาะ ทิมเราไปกินเลยตัวนี้ ต้มไว้นะครับจะเอาออกมาซอยมาเนี่ย ชุ่มหนังมันพอเนี่ย
เออ
โอ้
หนังมัน
ต้มชุ่มหนังมันไว้เนาะ อันนี้ชุ่มดูกมันก็ต้มเป็น น้ำสดนะครับ ฝีมือพ่อเฒ่าอีกแล้วเมนูแซ่บๆ แม่ไปทางไหนสมอ
จัก ไปเห็นปลาพุ่นบ่
หอมแล้วพี่แขกชิมบ่พี่แขก
เอาเลยเอาเลย
ชิมตับมันเนี่ย
เฮ้ยหาซิแต่มันซุกละ
บ่เอากระสุกเลย
หาที่แต่มันปรุง
สุกแล้ว เอาตัวนี้เราฟักใส่เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ฟักใส่กับขี้มันเลย เอาฟักใส่กับซีน ควายเขาเห็นบ่พ่อเห็นไหมบ่
สองตัวเลย
12 ตัว แม่เรานับผิดป่ะ
เออ มันหักเขาหั่น สองติดไม่
มันกลับขึ้นไปนอนอยู่นาอยู่ป่ะมัน
โดนๆก็มาโดนๆก็ไปอยู่ฮะเลาะไปเลาะมา
โดนไปนอนอยู่นานะ ไปเมื่อกี้บ่ได้พาพ่อเฒ่าไปเบิ่งฟาร์มควายงามเลย เวลาคือผมว่าแล้วครับมันน้อย น้อยพ่อเฒ่าก็ยากเวียก หลายแนว
ใส่อย่างไรละต้ม เกลือใส่เหรอ
ใส่ละ ยังบ่ทันได้ใส่มะเขือ
ใส่แล้ว
โอ้ตัวนี้บนหอทีเด็ดมันนะ
แม่นล่ะ
โอ้ แสดงว่าลูกบริเฮ็ดแนวนี้
เป็นอะไร
อันนี้นี่เราเอาใส่คลุกกับเนื้อมันเลยเนาะซีนมันเลยเนาะ ลูกเราเอานี่ไปคั่ว เราเอาตัวนั้น
บ่ ใส่บาดเดียวแล้วคั่วเลย
โอ้
คักได้ล่ะแต่งกิน หูมือหันแล้ว
นี่ สูตรนี่ละ โอ้นี่ครับแซ่เพียคือจังสิ้น คือจัง ซอยแซ่บ้านเฮาเลย
ซอยจุ
โอ้สูตรนี้สิคักก็ว่าแล้วนะมันจะเข้าซีนมันเนาะ
อันนี้ใส่หม้อแกงมาหน่อย
เด้
ต้ม
โอ้ นี่ครับ แซ่เพียเลย
ป่านนี้ก็แล้วบ่แล้วเนาะ
โอ้ โดดอยู่ได้
โอ
บ่แม่นอะไร
้
ก็ได้ความ
ไวๆได้
5 ชั่วโมงได้กินบ่
ก็ได้ควายหมดแล้วเขาละ เข้าแล้ว
กันแล้วเฮ็ดอันนี้บ่ถนัดปานใดพวกอะบ่เคยเฮ็ดกิน
เมนูต้องให้ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดนะครับเมนูนี่ ผู้น้อยก็เป็นมือเป็นไม้
เพราะมัน
ให้เพิ่นใส่
โควิดวะ
เอาอะไรพ่อตัวนี้ป่ะ โอ้สีเหลืองแล้วมาใส่ต้มนะพ่อ
แม่นแหละ สอบเบิ่งหยัง
อ๋อวิธีเฮ็ด
วิธีเฮ็ด <laughs> เอาวิธีเฮ็ดไว้ปันพี่น้องเบิ่ง
วิธีเฮ็ดผมบ่เคยเฮ็ดกิน
โอ้ลูกก็สิได้เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วเอาสูตรนี้ป่ะนี่ สูตรนี้เป็นตะคักอยู่สูตรนี้นี่
เอ๊ะบ่ได้ มันโตนั้นเหยื่อมันบ่ลงเด้
บ่ต้องเอาลงแล้วเนี่ยมัน
เออมันลงแต่อันโค้งๆมันเลย มันจึงอันนั้นอยู่ คือเฮาตรงเพียก็คือกัน
บ่มีตัวนี้ล่ะเฮ็ดแนวใดกินบ่เป็นเลยแม่นบ่พ่อ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
โอ้บ่แซ่บเลยเนาะครับบ่มีตัวนี้นี่เนาะ
หมดสภาพเลย
หมดสภาพเลย
ไปละ
หอยบ่แล้วไปเถือบวงละ
แต่อำลำขนาดครับอำลำอำลำเลยครับพี่น้องครับ
เฮ้ยทิมทำไมโทรศัพท์
ตัวนี้เพิ่นแซ่เพียไว้ เนื้อพวกเนื้อพวกอย่างที่จะลาบเนี่ยแซ่เพียไว้นะครับ
เอาเขียงเข้ามาเด้อเอาเขียงเข้ามาใส่ซอยหนังซอยใส่เลย คั่วพร้อมกันเลย
โอ้หนังมันเนี่ยสมควรเนี่ย หยาบอยู่
หยาบบ่
เอาตอนนี้บอกว่าตอนนี้เนาะ
เฮ้ใส่เข้าไป ซอยใส่เลย ครับ
เอาใส่ตัวซีนนี่เลยบอกว่าซอยแล้วลงนี้ได้บอก
แม่นละ แม่นละเราจะคั่วใส่กันเลย มาแม่แกงงวงนะ แกงงวง โอ้ แกงงวงก่อนแกงงวงก่อน
นอนเมาแล้วบอกเล่าเลยนะเมื่อคืน
ตอนทำอิฐละมาบ้านนั่นท่านาตอนนั้นน่ะ เขาบองใส่นกว่ะ
นกกด
นกอย่างเขาฮ้องนกกระแดดเด้าว่ะนก
แน่เลย
ทับไปใส่หม้อแกง
อะไรครับ
ทับเราก็
เป็น10ปลายตัวเลยว่ะ เอาใส่โอ้
แล้วก็ได้เดา
อยู่น้ำหาดทรายอยู่น้ำคลองเขาว่ะ
แม่ แม่แล้วนะฮะ
เราถ่ายสิแบบนั้นสิ
หนังมันนี่สมควรเลยหนังมันนี่
คือกันออกหน้าเฮือนนี้กำลัง
เขาเดินแล้ว หลาย
เออจ้ะ
เอาซ้ำนี้เนาะ
โอ้
เฮ้ย
ยาดี
โบ
มันยังเป็นอันนี้ดีวะ
มันเลยเป็นห่วง
แล้วยังสิไปเอาอยู่
เขาใส่ขาว
มันเป็นเรื่องอย่างว่า
สีส้ม
โอ้
บ่เข้าใจเลย
บ่โค้ง
ก่อนนะพ่อให้ทางคุณก่อนเลย
เอามาเลยก็ได้เนาะ
ซ้ำนี่เลย
ผู้ใหญ่ก่อนผู้น้อยเอาน้ำก้น
ที่หลักอย่ามัน
ผู้ไทยดำครับ
ซีหมูลูกซีหมู
ผู้ไทยด
โอ้โหคม ป้า
คมคมคม บริที่มันจักย่างได้ ที่แต่คนอย่างเดียวเลย
โอ้แม่แถวผม
ำ
บางตัวนี่โอ้
บางโซนนี่ปิ๊กหมดเลย
แต่ว่า ก็โอเคอยู่บุคคมกันนะบุคคมกัน
ได้แล้วนะสำคัญแล้ว
เออบุคคมก็แซ่บ แซ่บ
แล้วพอในซอย
เหมือนแล้วมัน
<laughs> มีแต่อันนี้ดิ
โอ้ของดี
เปิดแก๊สดู
ของดี แซ่เพียเราเพิ่นเจียมาขัวกับมันนี่ โอ้ก้อยดิบกับเป็นเนาะพอเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าต้อง
ต้องมันสด
สดๆเลย
ซุกไว้เอาปากกา
นั่นแหละ
ขัวครับ
ก้อยดิบทำว่าได้สดมา
โอ้ตัวนี้นะ
โอเคเลยยกสองโตเลย
ยกสองโป้เลย <laughs> แล้วมาสดๆนี่ โอ้ ใส่เข้าไปอีกคนบ่ค่อยขมมันบ่วะ
แม่น
ตั้งห่านซ่อมได้เลยมึงเนาะ ตั้งห่านซ่อมเลยเนาะ
อยู่อันเอทหาร เอ็น รับอยู่หางควายยังซ้ำนี่อะไร
เดี๋ยวเลยแม่ไปขึ้นบันไดเลื่อนมา
บักไส้ไปใส่
อยู่กล้องล่าง
เฮ็ดเดี๋ยวมัน
ว่า
เอาไปขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ
ว
แม่เฒ่าก็บ่อยากไปนะครับพ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าก็บ่อยากไปมาแล้วแต่ว่า ลูกคัดลูกเขยบ่ได้ <laughs> ไปปีนภูแข่งกับแม่เฒ่าว่าแม่เฒ่าสู้ปีนภูไปแล้วแม่เฒ่าปีนภูเก่งมา ตอกซอยผักหอม เตรียมปรุงครับ เมนูเด็ดวันนี้
เขาเรียกว่าเอ็ดดีทั่วสัก
เออสักครัว
ยังบ่
มันบัวสด โอ้มันสดอยู่เนาะเฮ็ดดิบเลยก้อยดิบเลย ก้อยดิบเพียงต้องได้ออกก่อน
ออกเบี้ยแล้วมาแช่ไว้
มันเย็นแล้วเขาจะมาเที่ยว
โอ้ขัวเสร็จแล้ว ขัวน้ำเพียเสร็จแล้ว เดี๋ยวปลาให้เย็นนะพ่อ
แม่น <coughs> เย็นก่อน ผักหอมมันจังบุยุบ
หอมยังบ่ยุบอันนี้ลูกซิมได้ปะ
ได้
ซิมมันลูกขมปะ
ลองดู บ่ได้ใส่หยังแต่ว่า
บ่ขมปานใดเนาะตะคักก่อน
แม่น บ่ขมแต่ว่าแซ่บ โอเค
ในการนะครับ
บ่ขมแต่มันโอเค
พอเตรียมเครื่องข้างใน โอ้ใส่ตัวนี้แล้วพ่อน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกเนาะ ตัวนี้เราใส่แยกเนาะบ่ได้คั่วใส่เนาะพ่อ
อะไร
อันตัวนี้นะ น้ำปลาแดก
แต่นี้
อ๋อ ถ้าคั่วมันบ่หอมเลยพ่อ
แม่นแหละ โอเค
ก็เซตเป็นอันนึงอยู่เลยเนาะโคมอยู่เนาะ
แม่น เออแซ่บไปนั่น
แซ่บอีกแบบนึงเลย
ใส่ผงนัว
โอ้ ใส่ถือยี่ห้อพร้อมนะครับนี่ เฮ้ยดำเอ้ยบ่มาเชียร์วะเนี่ยสปอนเซอร์เนี่ย
เหงาเลย
เขยลาว เชียร์เพิ่นบอกเพิ่นมาสนับสนุนเด้อพ่อให้แม่เฒ่าได้ใส่ไม่กินกับพ่อแล้ว <laughs> บ่มีสปอนเซอร์นะครับ
แต่เอาใส่
เขยลาวช่องเขยลาวไม่มีสปอนเซอร์นะครับ
เฮ้ยแซ่บไปเลยนะ
ใส่มือละยังบ่เฮ็ดอยู่
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว โอ้พริกนี่มีสองแบบนะครับมีพริกขั่วกับพริกสดซอย
พริกซอย ยังฮ้อนจริงยังฮ้อนแต่ว่าก็โอเคละ
หอมระบาดเนี่ย ครับ
เอาลองเบิ่ง ซิมมาดู
เอาพ่อผู้ใหญ่กว่าชิมก่อน ผู้น้อยเราชิมทีหลัง เป็นไงพ่อ
จ้า
จางเนาะเอาแซ่บพ่อดูยังสิชิม
เดี๋ยวเราเลือกให้
หอม ชิมไหมพ่อ
โอเคชิมดู ได้อะไรจะใส่ผักหอม
พ่อเฒ่าชิมเลย
ผักเดียวผักเราโอเคเนาะ เอาลูกเขยชิมเขยลาวชิม
เขยน้อยละชิมทีหลัง ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อว่า
เอา
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับครับ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้อันนี้เราใส่ทีหลังเนาะ
ใส่ทีหลัง
ผักหอมสูตรเดียวกันครับ เขยลาวจะใส่ผักหอมทีหลังเวลาก้อย
บ่เขาใส่ตอนนั้นมันผักหอมมันจะยุบลงมันจะ บ่โอเค
โอ้โดย
กับปึกสนินเลยต้มนี่นึงเดียว
นี่
แซ่บครับ โอ้คักคักพ่อสูตรนี้คักเลย
ผักหอมมันจะบ่ยุบ
มายุบนะพ่อนะ
เอา ซาวหลายเทื่อ
อ๋อนี่ครับ
โอเค
เวลาเขาคั่วผู้ใหญ่เขาคั่วผมสินักมักมานั่งเบิ่งสิล่ะ แล้วเขาก็จำเอาไว้เฮ็ด
โอเค
นี
จบเรียบ่ร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูแซ่บๆของเรา
ตักใส่จาน
โอ้ยเป็นจังไดครับ
ฮะ
อาการเป็นจังได
ดีมาก
บ่ฟื้นบ่ส่วงบ่คือจังได
ไปต่อได้ไปต่อได้เราไปต่อได้
บ่ เออ
เอาจอลูกแกงง่วงกระจบพอแล้วบวงพอแล้ว
นี่นี่นี่ นี่ จากอีหยังดอก
บวงพอแล้ว
เออของดีของดี
รับอย่างนี้เด้อ
ของดี
ของดี
ฮะ
มาครับพี่น้องครับบัดนี้
กับน้ำแข็ง
แซ่บๆน้ำกัน
ลงมือเด้อ
โอ้เมนูเด็ด
ยกไม่เขา
พ่อเฒ่า
อืม
เอาไว้ให้เขยลาว
เล็บของ โอ้ครับ
โอ้เล็บมันอันนั้นดีเนาะ
ไม่นั่งเลย
นั่งเลยแม่
โอ้
นั่งเลย
มาลง
เอ้ยกินอยู่ได้
กินนี่กินน้ำเดียวเลย
มาลง
โอ้
เออแบ่งไปแม่
แม่กินข้างในปะ
เออ
เออ
ได้กันเลย
ไปบนไปนั่งกูก็ได้
ใส่จานนี้ก็ได้
มาเลย
อ๋อเปิดงานเลยพ่อ
เอาเลยเอาเลย
เอาไป
เปิดงานเลย <laughs> เออ
งานข้าง
ให้ผู้รักผู้ใหญ่เปิดงานก่อนผู้น้อยเลยเอาน้ำหลัง
ผู้ใหญ่ทีหลังก็ได้
โอ้เขาอยู่ ผมอยู่แล้วสามี
เป็นไร พูดหน่อยต้มมา
อืม
โพ่นต้มโพ่นบ่ต้ม
อืม
เข้ามาเข้ามา
อืม คักแล้วพอแล้ว
สั้นสั้นสั้น
ครับพอเท่าทั้งเวะ
มาเจ้า
ได้
มาเด้อ
หนึ่งได้ไปได้
<laughs>
เลิกกินแรงเมื่อคืนนี่
มาผู้ไทยดำ
ครับ
ลงมือครับ
เอาลงมือเลยเนาะ
มือเลย
มันมีอะไร
อืม
ไม่ใช่
เยอะ
ครับปักสั้นเหรอมัน
มีแนว มีแนวได้
ตอนไปถึงเลย
เฮ้ยบ่ส่งหูตัว
รับทางนั้นถึงมา
บ่ ส่งแซดเนี่ย
ปิดหูด้วย
เป็นไรแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ แซ่บ
วันนึงเมื่อเขาจะกินเลือดแต่กระดูกเงินหนุนว่า
อืม
น้ำหวานแล้วเอาแล้ว
โทรบักห้างโทรบ่ได้โอ้ย
เออเหนียวได้ล้านจะรวยก็เอาเงิน แต่ว่าแต่เรื่องในหลวงนั้นเชื่อนั่น
เออไม่วันผมมา
โอ้ โอ้ โอ้ก็
จะได้การรักษาบัตรแล้ว
เกิดแบบนี้
ไปอ้ำ ยุคมันอย่าง ที่เมียก็ หาอยู่นำ เมื่อไปอยู่4-5 มื้อมาก็หลายมื้อ เลยนี่แต่ที่โอ้โตมีลูกสาวอยู่แม่เนาะใส่เยอะกว่า
ให้กับแฟนเนาะ
เฮ้ย
จะเอาอยู่
ชน
พักเนาะ
กินไล่คักแน่เลยเนาะ
ฮะ
อันกินไล่คักแน่เลยเนาะ
หลายบ่ หลายเรื่องบ่ได้กินจังไง
เนาะ
กินกับฝุ่น ล่างเนาะ เราเอา แก๊สจู้เอาได้ ครับได้ได้ผมมีแก๊สอยู่แล้ว มีแก๊สคิวไฟเลย
หาลงมือละ
มือเมื่อวานนะแก๊สเติมเลย
บ้าน บ้านนี้เขาค้าหมดแล้ว
หาห้อยไปเลย
ปลากินได้เลย